อุ้ยกระสูบครับ อุ้ยใสสวยใสสวย <laughs> มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย แหมเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่
เขื่อนปรานบุรีครับ
แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไร
คุณแห้วครับ ไปเอ้ยไปตามดูกัน
ไปตามดูกันเลย
เฮ้ย
อุ้ยโดนโดนครับ อุ้ยเหี้ยหลุด อุ้ย ตาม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  อยู่อยู่ ชะโดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่อุ้ยเหี้ยหลุดโอ้โห ไอ้อุ้ยเหี้ย โอ้ นี่ไงอุ้ยท่านผู้ชม โดนแล้วครับ อุ้ยอุ้ย ปลาอะไรวะ ชะโดอีกแล้ว หลุดนะครับ ใสสวยเลย เดี๋ยวเอาใหม่ อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอืออุ้ย โอ้หลุดอีกแล้ว ครับผิวน้ำไม่กินผมก็จะเปลี่ยนเป็นใต้น้ำแทนนะครับ
Okay.
รู้สึกว่าปลาก็มีตัวขึ้นนะครับแต่ว่าตีผิวน้ำไม่กัด เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตีใต้น้ำดู อุ้ยโดนครับท่านผู้ชม ว่าแล้วเชียว ผิวน้ำไม่กัดต้องเจอใต้น้ำ น่าจะเป็นชะโดครับตัวนี้ โอ้โหอุ้ยเล่นเบ็ดดีเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกระสูบครับ อุ้ยใสสวยใสสวย <laughs> มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับผม กระสูบเขื่อนปานนะครับตัวแรก
Okay.
โดนจนได้ อุ้ยอุ้ยโดนครับท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยตัวนี้ใช้สวย โอ้ตัวนี้ชะโดนะครับ เรียบร้อยครับท่านชะโดเขื่อนปานนะครับ ไซส์สวยเลยครับผม อุ้ยอุ้ย โดนครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยเฮียเฮ้ย พี่เบนซ์ ขาดเลย เนี่ย อุ้ยฟองฟอดเลย โอ้โห ไปแล้วครับผม เรียบร้อยเลย สายขาดนะครับ โอ้นี่ช็อคหกสิบปอนด์เลยเนี่ย มาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาอะไรไม่รู้นะครับ วิ่งตามมาเลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยกระสูบ โอ้โหดูไซส์ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ขอเล่นหน่อยละกัน <laughs> นะครับผม นี่ฮะ กระสูบเขื่อนปานครับ อันนี้ผมได้สองตัวแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้กี่ตัวนะครับ โอเค
ครับก็ ตอนนี้เรา ผมยังไม่ได้ตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แอลเนี่ย ได้กี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน แอล เดินแอลแล้วอ่ะเป็นไงบ้างครับ
ดู
โอ้ นะครับได้ปลา
ได้ปลา
กี่ตัวแล้วเนี่ยสอง สี่หกนะครับ
อ่าได้หกตัว
ก็ หลังจากที่นายแอลไม่ได้มาเป็นเวลา Okay.
สองเดือน
เป็นเดือนนะครับ ก็ได้ปลาสมใจอยากไปแล้ว
อืม
ส่วนตอนนี้ ก็ยังแห้วอยู่นะครับ เดี๋ยว ไปตามกันต่อครับต้องเอาให้ได้วันนี้สักตัวก็ยังดีเราต้องรอดแห้วสิ ไป
ไป
ลุย
ลุย
ขุดแห้วครับวันนี้
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ตัวเลย เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
สายอ่อนอ่อนตาม
นี่นะครับ มาดูน้องมาร์ค โอ้โห ชะโด โลกว่าตัวนี้ ไหน
พอได้อยู่ครับ
ดูหน้าหน่อย โอ้โห วันนี้คิดว่าเป็นไงครับ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ติดตามชม
รอดแถวแล้วนะ
ครับ
ไปติดตามชม
ครับ
นาเบนโดนครับ เอ้า เอ้ยอุตส่าห์วิ่งมา เป็นไง หลุด โอ้โห
ครับก็ เรามาตกปลากันนะวันนี้เดี๋ยวแล้วก็แต่ว่าเราเจอ
ขยะ
ขยะนะครับ เยอะมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของนักตกปลาหรือว่าเป็นของ
นี่
ผู้ที่มาเที่ยวหรือว่ากางเต็นท์มาอะไรนะครับ ก็ใครที่มานะครับ ก็รบกวนช่วยกันเก็บขยะนิดนึงครับ
รักษาความสะอาดด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรามาเที่ยวเนี่ยเรามาหาความสุขใช่ไหมแต่ว่าเรามาทำอย่างเงี้ยมันธรรมชาติมันก็
ใช่
เสียหายไปนะครับ มันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ เก็บนะ
เดี๋ยวเก็บขยะแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ เราจะเก็บ ไปช่วยกันเก็บเลย
มาช่วยกันเก็บกัน
นะครับมีเหล้าขนมขนมขนมเต็มไปหมด
นี่นะครับ ขยะเยอะมากนะครับ ใครมาตกปลาก็ช่วยกันดูแลด้วย
ของนี้ก่อน
เดี๋ยวนี้เราจะ เก็บ เผาไฟให้หมด
ก็เราไม่มีถุงลูกใยนะครับ จริงๆเราอยากจะเก็บใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้งถังขยะดีกว่าแต่ว่า คือไม่มีถุงใยมาเนี่ย
ใช่
ก็คงจะต้อง
จุดไฟ
ทำการเผาแล้วกัน อาจ
เป็นมลพิษนิดนึง
เป็นนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่มีถุงจริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วคือถุง ถุงตัวนี้ก็ไม่มีถุงแล้วใช่ไหมล่ะเราซื้อของก็ไม่มีถุงขายไม่มีถุงให้เราแล้วนะครับเราก็เลยหา ก็ไปทิ้งขยะกองขยะก็เผา
อ่ะครับก็วันนี้นะครับ ช่วงบ่ายก็น่าจะพอแค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับทริปวันนี้
ใช่เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ
อากาศร้อนนะครับ แล้วก็ปลารวมวันนี้สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ตัว
Okay.
แต่
มีคนแห้วนะครับ
มีคนแห้วครับ มีคนแห้ว
ใช่คนแห้วอยู่นี่เลย
ใครแห้วอ่ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
คนอื่นได้คนละสามสี่ตัวนะครับ แต่ว่ามีแห้วอยู่คนหนึ่ง
ก็วันนี้ปลาค่อนข้างจะกัดยากนะเพราะว่าอากาศมันมันไม่
อืมใช่ อากาศไม่ค่อยดีนะครับมันแดดร้อนแล้วก็ลมค่อนข้างจะแรงปลากัดช่วงเช้านะครับ
อากาศมันแปลกมันไม่ค่อยดีนะครับ
สังเกตจากในคลิปนะครับผม
Okay.
ก็ได้ไซส์สวยหนึ่งตัวนะครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นปลาที่ปลาปลานะครับ
ดู
สีสวย ก็ฝากติดตามนะครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่
Subscribe ด้วย
ใช่กับช่อง YouTube สายอ่อนฟิชชิ่งนะครับ ก็ทริปหน้าจะไปตกปลาหรือว่าจะทำอะไรก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมนะครับผม ก็วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า
โอเคสองคนนี้ไม่ช่วยพูดเลย
ครับ พูดพูดคนเดียว
นั่งเฉยพอ
โอเค
อ่ะ
โอเคครับไว้เจอกัน
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ
พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย